สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Grady Talk ช่องที่มาทอล์กประสบการณ์นะคะนำความรู้ประสบการณ์ในเรื่องการขาย หรืออะไรที่มีประโยชน์เราก็จะนำมาแชร์กันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็คืออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ที่สำหรับใครที่ยังไม่กดนะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ วันนี้เราจะนำความรู้ในเรื่องของศัพท์คำศัพท์การตลาดนะคะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆพักนี้ก็คืออาจจะบ่อยมานานแล้วล่ะนะคะ เพราะว่ามันมีมานานแล้วนะคะคำศัพท์เหล่านี้ วันนี้มีสี่คำศัพท์ค่ะ คำศัพท์แรกนะคะที่เราเห็นกันบ่อย แล้วก็ตอนนี้กำลังนิยมกันมากเลยคำว่า affiliate marketing นะคะ มันก็จะเป็นการตลาดออนไลน์ในรูปแบบของออนไลน์ แต่ความจริงในการตลาดแบบนี้มันมีมานานแล้วก็คือเขาเรียกว่าการตลาดที่การใช้ระบบตัวแทนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมันก็จะมีการนำระบบของออนไลน์เครื่องมือทาง Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่องทางเหล่านี้มาใช้ในการตลาดมากยิ่งขึ้น มันก็คือการสมัครในรูปของตัวแทนแล้วนำแล้วตัวแทนนะคะนำมานำลิงก์เขาจะเรียกว่ามันเป็นสิทธิ์ในการเข้าเป็นตัวแทน แล้วก็นำลิงก์ไปวางในช่องทางของตัวเอง แล้วเมื่อมีการคลิกลิงก์เราก็จะได้ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยค่ะ คลิกลิงก์แล้วก็ซื้อสินค้าในช่องทางที่เราไปเผยแพร่ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะคำว่า affiliate marketing ก็คือตัวแทนนำลิงก์ไปวางนะคะ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็จบนะคะ ซึ่งถ้าใครทำการตลาดเก่งๆ มันก็จะเร็ว พอเร็วแล้วค่าคอมมิชชั่นก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ใครที่เก่งๆ เขาก็จะเรียกว่ามันง่ายสะดวกนะคะ แล้วคำที่สองนะคะก็คือคำว่า advertiser advertiser ก็คือมันก็มาจากคำว่า advertising ก็คือการโฆษณานะคะอพอเป็น advertiser ก็คือผู้โฆษณาหรือเจ้าของแบรนด์เจ้าของคนเจ้าของโฆษณานะคะ ก็คือคำศัพท์เหล่านี้ แล้วก็คำที่สามก็คือคำว่า Publisher Publisher ก็คือผู้เผยแพร่ก็คือเหมือนเราที่เป็นตัวแทน เรานำข้อมูลสินค้าไปเผยแพร่ไปแชร์ต่อนะคะ เขาก็เรียกว่าเราคือ Publisher นะคะ ผู้เผยแพร่นะคะ แล้วคำที่สี่ก็คือ Coustomer ก็คือเราเผยแพร่ให้ใครก็คือให้ Coustomer ก็คือลูกค้า ลูกค้าก็คือในขั้นตอนสุดท้ายที่ใช้สินค้าเรานะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ง่ายๆ สี่คำที่นำมาฝากนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เพียงแค่เรามานำมาใช้ทางออนไลน์ แล้วเราก็จะได้ยินมากๆขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้นะคะคำศัพท์ไปรื้อฟื้นกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ